ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมขึ้นคอม
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนเชฟคนดัง
กราบสวัสดีน้องๆที่รักและบรรดาพนักงานที่เคารพทุกท่าน เนื่องในวันนี้เป็นโอกาสดีของพวกเราในโชว์รูมอีซูซุ เป็นการฉลองยอดขายที่ขายดิบขายดี ขายดีมากๆวันเดียวปล่อยรถไปถึง12 คัน โอ้ เลี้ยงฉลองให้กับพนักงานยอดเยี่ยมของเรานั่นก็คือน้องชัดชัยจำเนียนกุล
ใจด้วยมาให้เราอิ่มไปด้วย
นะฮะ
ได้แม่ยกดี
รถ Isuzu D-Max Blue Power ของเราใครซื้อไปก็ถูกอกถูกใจสบายใจใช้นี่คุ้มค่าเลยทีเดียว
ครับผม
นะฮะวันนี้นอกจากจะฉลอง 12 คันในวันเดียวแล้ว พี่ๆทุกท่านจะได้พบกับ ผู้จัดการ
วันนี้ผมมีโบนัสอะไรเพิ่มไหมฮะวันนี้ส่งขาย 12 คันด้วย
12 คัน เอาโบนัสไป 12 เดือน
ปฏิทินนะใช่บ้าง
เป็นการหยอกแล้ววันนี้ไม่ได้จ้างตลกมาก็เลยอำกันเล่นหยอกกันเล่น เอาละครับ ตอนนี้นะครับจะพาน้องๆไปพบและรู้จักกับผู้จัดการฝ่ายขาย ภาคเอเชียแปซิฟิก
เอเชียแปซิฟิก
ปรบมือดังๆต้อนรับกับ คุณเอจิรากรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะชัดชัยดูแลนิดนึง
อุ้ยวางขาไม้พอดีกับตัวนายเลย
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เสียงทุ้มมากนายปีนี้
ท่านครับเห็นบอกว่าดูแลตั้งแต่เอเชียแปซิฟิก
ใช่ตั้งแต่ทะเลจีนใต้ถึงอ่าวตังเกีย
เอาตังเกีย
เอาตังเกียเลยเหรอฮะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปดูแลอะไรในน้ำนั่นนะฮะ
ผมดูทะเลภาคถึงมหาสมุทรครับผม
รถเราวิ่งในน้ำแล้วเหรอ
โอ้โหมีวิวัฒนาการเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
แล้วนอกจากเอเชียแปซิฟิกแล้วท่านดูแลที่ไหนอีกครับ
โอ้อันนี้ให้ลูกน้องดูแลหมดเลย
เอาจะมีวางลูกน้องไปดูแล
ใช่
ชื่ออะไรนะฮะที่ดูแลที่เวียดนาม
เหนียงดึกดุยครับผม
เหนียงดึกดุย
วันหนึ่งขายได้กี่คันหรือว่ารวมทั้งปีแล้วได้ยอดเยอะไหมครับ
ยอดปลายอดไตรมาสล่าสุดยังไม่ได้ตรวจสอบเลยทีเดียว
แต่ว่าได้เยอะ
ได้เยอะได้เยอะ
ใครดูแลอยู่ฮะเดียนอะไรนะ
เหนียงดึกเดา
เอาเมื่อกี้เหนียงดึกดุย
เอามันเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกัน
ดึกดุยนี่ประธานใหญ่ดึกเดานี่คนน้อง เอ๊ะท่านครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับพนักงานขายดีเด่นของเรานะครับวันเดียวขายรถไปถึง12 คัน
โอ้
คุณชัดชัยจำเนียนกุลครับ ไปรู้จัก
สวัสดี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 
ขอบคุณมากครับนายครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะผมมีวันนี้ได้ก็ เพราะนายเนี่ยมอบชีวิตให้ผมขอบคุณมากครับนายครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ครอบครัวผมได้อยู่เย็นเป็นสุขได้มีเงินใช้ คือจะบอกว่าผมเนี่ยขายไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ารถอีซูซูเนี่ยเขาดีจริงๆผมถึงได้นายผม
ครับผมบวชให้ผมเลยไหมครับผม มาขนาดนี้แล้ว
จะบวชเขาเลยไหมโอ้โหผมแบบเป็นไงอะเป็นไงดูเขาไว้ นานๆปล่อยตึมตึมตึม
ฝึกเอาไว้นะเราอะ
มึงนั่นแหละมึง น่าจะมายืนฟังใกล้ๆชัดเจนด้วย เอาละครับทุกท่านคงจะหิวแล้วนะครับ ไปพบกับ กุ๊กจากภัตตาคารมือหนึ่งแห่งประเทศไทยของเรา
จากไหนฮะ
จากภัตตาคารเล่งเล่ยยี่
เฮ้ยเขามีแต่เลขหง
เล่งหงไม่รู้จักเขาเฮียสงเหรอ
ทรงตีตาย
โอ้มาตีกูดิหน้าให้
อันเนี้ยดี จังหวะมันคม
โอ้นี่มึงเป็นใครมาคอยเช็คมุกกูเนี่ย ฮะ
แฟนคลับคุณไง
ไปพบกับเขาเลยครับกุ๊กจากภัตตาคาร สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนที่จะแนะนำอาหารนั้นเราก็จะแนะนำภัตตาคารเราก่อน
ครับ
อาหารเรามาจากภัตตาคารที่มีชื่อเสียงครับ
ครับผม
เมนูแรกที่เราเต็มใจนำเสนอนั้น ชื่อเมนูว่า กุ้ง ซ่อนหาครับ
โอ้ยปรบมือพวกเรา ใช่ครับกุ้งซ่อนหาครับท่านครับ
ครับผม
โอ้โห
ลองชิมลองทานดูได้นะ
ชื่ออะไรนะฮะ
กุ้งซ่อนหา
เฮ้ยกุ๊ก
ฮะ
ไม่เห็นมีกุ้งสักตัว
แสดงว่าเราซ่อนมิดชิดเลยหาไม่เจอ เมนูต่อไป อันนี้เป็นอาหารเหลาครับ
ยังไงฮะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวเฮ้ย นี่มันหน่อไม้มันจะเหลายังไงอะ
เอ้าทำไมเหลามึงจะกินทั้งดุนเลยเหรอ เนี่ยอาหารเหลา
ต้องเหลาก่อน
ครับผมต่อไป เป็นเมนูชาววังครับ
โอ้ยท่านครับเมนูชาววังนี่หว่ามาเมืองไทยต้องทานเลย
ดีเลย
ครับผม
เป็นอะไรฮะเมนูชาววัง
นี่ครับ
หมูพวง
ชาววังยังไงอะ
เฮ้ยมันจะชาววังยังไงข้าวเหนียวหมูเนี่ย
ชาววังน้อยเขาขายกันแบบเนี้ย10 ล้อจอดซื้อกันเยอะ
ควันขโมงเลยนะ
ครับผมไม่ใช่มีแต่วังน้อยนะ
ที่ไหนอ่ะ
มีวังสะพุง วังน้ำเขียวหรือเจ้าอีกจักวังหนึ่ง
วังเวียนใหญ่มีไหมฮะ
วังอะไรนะ
ขอโทษครับขอโทษ
ตรงนู้นเลย เดี๋ยวได้ลากเขาไปตรงนู้น ให้ขอเน้นเสียงเอาอย่างเดียวเลยภาพไม่ต้อง นะโอเคนะ จำไหมจำไหม หยุดแล้วตรงนิ่งนะ
เรียบร้อยคุณเล่นตามสบาย
นิ่งไปพักใหญ่ๆอ่ะทีนี้
ไปดูหมอมา
ดูหมอว่าไง
หมอดูบอกว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้ลาบ
อ้าวแล้วคนเหนือทำอะไรอ่ะ
ผมก็รอลาบอยู่ไง
เอาลาบมาเพื่อ
โอ้ พาข้าวเหนียวผมเงียบไปด้วย
ปิดเมนู ปิดเลย ใช่ เอาละครับคงจะรอทานอาหารอยู่แต่อาหารอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวจะติดคอ
ถูกต้อง
เครื่องดื่มครับท่าน
มาเลย
อย่าเรียกเครื่องดื่มต้องเรียกว่าค็อกเทลดีกว่า
โอ้ดื่มค็อกเทล
เชิญครับ
ไปพบกับบาร์เทนเดอร์ของเราครับ
เชฟแฟรงค์ครับผม
อันไรกินคุณกินอะไรแกกำลังกินค็อกเทลกินอ่ะคนนี้กินแล้วอ่ะกำลังกิน
มีใครพูดกับเขารู้เรื่องไหมบอกให้เขาชงเลยอ่ะ
มีคนพูดรู้เรื่อง
ใครอ่ะ
นี่ฮะพูดเขารู้เรื่องแน่นอนครับ
เชิญเชิญโอ้ มาด้วยกันล่าม
ที่นี่มาอะไรกันนี่ก็ที่นอกคนนี้กันมากินอะไรที่นอกกันอะไร
แปลหน่อยครับ
ข้านี่กันคนนี้ คนนี้กันคนนี้คนนี้ขันมาที่คนนี้คนนี้คนนี้
เฮ้ยคน
โอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
คนนี้กัน อันนี้
เอาสลามหน้าตกใจเลย
มันจะละลาบลวงนะ นี่เมียพวกผม
อะไรอะ
เมียพวกผม
มารากะกรวยเอ้ย
ขอดูเขาเช็คหน่อยนะฮะ โอเคเชิญเลยครับโอเคต้องมีดนตรีไหมมีดนตรีหน่อยไหม โอเค
Ini mani kini mani kat kila. Ini ma kena kena kau
โอ้ตี
Ken mari kan tok go de. Hani kerno di kana hani mata kino hani ken ma kita ani ken ma kin ma kin ma kin ma
ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์
ขอตีเส้น ใหญ่ด้วย
มีตีเส้นถึงว่าไอ้นี่ยืนคือน้ำลาย
นี่เอาเลือดไม่ต้องผสมเอาแค่นี้
โอ้แค่นี้
ผสม
Ini matara ating kan roto ini kan rekon na tina
โอ้รวดเดียวเลย
กันนี่นะตินะอันระโตโอนะกันนะอันระเอกันเรเกเจกถือก็ได้นอยเซจำปะอันกันปะอาจารย์กระถือนอยเซอาจารย์กระถือนอยเซปากกระถือ
อะไร
ถือให้หน่อยสิ เอ้ายืนมองอยู่นั่นน่ะ
ก็บอกสิว่าถือให้หน่อยสิ
ดอกกระเชื้อหน่อยสิ
ก็พูดขนาดนี้ละ
เอาต่อไป
มากันอย่างนี้นะได้พิโซดาอามาราโซดาอามาราโซดาอะไรกันมาได้เงี้ยตามด้วยกันนะโอ้นะจ๊ะเอาอีกขวดนึงเด้จะถืออีกขวดนึงเด้อาชีอีกขวดนึงเด้ถืออีกขวด
อะไร
ถืออีกขวดนึงสิ
ได้ครับได้ครับ
ขันนี้บริอันนี้เอ็นทาเรพาเรทำไมยมา พาเร พาเร พาเรเรียมาดิกันอันดินมาเร
เรมุเนเบเก
เดมากาไอเตรเด นี่เมียเที่ยวกันเมืองการ
ไป
อันนี้แก้วท่านประธานเนี่ย
แก้วท่านประธาน
แก้วท่านประธาน
ใช่
อเมริกัน
ประดับหน่อยประดับหน่อย
อันนี้กันนี่ของว่าได้ให้ท่านประธานกินจะมาเรจะป้าเล
โอ้โหเราไม่เห็นปากแก้วเลยนะครับ
มาขนาดนี้มึงไม่เอาแหนมเนืองมาด้วยเลย
ไอ้นี่หาเลย
อะไรครับท่านประธานครับ โอ้ยเป็นเกียรติมากๆครับท่านประธาน โอ้โหว้าวครับท่านประธานครับเป็นไงครับท่านประธาน
รถมึงใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้ยอะไรไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยทำไมท่านประธานเมาเลย
โอ้ยโดนวิ่งโดนแต่อะไรกินเนี่ย
โอ้ย
นี่มันผสมอะไรเนี่ยกินไปจิ๊บเดียวเองเนี่ยเมื่อกี้โรยเลยอะไรเนี่ยไอ้ตรงนี้เปล่า
เอาขา
ท่านอดนอนหรือเปล่าฮะแอลกอฮอล์มันน้อยครับผมทำเครื่องดื่มมาผมรู้ว่ามันควรจะเป็นยังไงอะไรผมดื่มไปดีกว่าผมดื่มมาเยอะ
เขาเรียนมาเขารู้
แล้วทำไมท่านเป็นอย่างนี้
มอง โอ้ ฮะมองอะไร มองอะไร
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น
อะไร
ใจเย็นครับท่าน
แล้ว
โอ้โห
คิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิเธอพูดทำไมหรอคิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิโมโหทำไมหรอ